ค่ะ ขึ้น เปิดกรวยค่ะ
สวมชีพบังคมบาท บรมราชชนนี สมเด็จพระพันปี พระฉัตรเกล้าของชาวไทย สิบสอง สิงหามาศ ประชาราษฎร์ปลื้มเปรมใจ ลุดลมงคลสมัย ราชสมภพพระมิ่งเมือง พระทรงพระเมตตา ดั่งน้ำฟ้าทิพย์ประเทือง ทรงขจัดความขัดเคือง และทุกข์ร้อนให้ผ่อนคลาย ราชกิจพิสิทธิ์คุณ เกื้อการุณดั่งแสงฉาย แห่งศศินอันเพลาพราย ยังโลกล่าสุขารม เชิญคุณพระไตรรัตน์ ดลพิพัฒน์พรอุดม แด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปราโมทย์พร้อมพลานามัย อดิศัยสวัสดิ์ปวง พระมิ่งพระขวัญสวง ทรงพระเกษมสำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทศพลหิมพานต์ และผู้บริหารสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ลงค่ะ ขึ้น นิ่งค่ะ โอเค